อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับมาที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับทางด้านของสหกรณ์การเกษตรสหกรณ์การเกษตรเมืองสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
นะครับนี่รอบนี้เป็นรอบที่เท่าได้ละสี่ที่ห้าแล้วมั้งนะครับที่รับลำไยเกรดส่งออกนะครับจากสหกรณ์การเกษตรในภาคเหนือรอบไม่รอบนี้มา3
อืม ค่ะ
ตันแล้ว
ค่ะ
นะครับมากระจายให้กับผู้บริโภคในสุราษฎร์ธานีเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรหลังจากมีผลผลิตในพื้นที่เนี่ยล้นตลาดครับ
อืม ค่ะนายธวัชชัยเทพเลือนนะคะรองผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะฐานออกมาบอกว่าหลังจากที่ว่าสหกรณ์การเกษตรเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้รับลำไยจากเกษตรกรชาวสวนลำไยในหลายพื้นที่ของจังหวัดภาคเหนือนะคะ
ครับ
ที่นู่นเนี่ยเขาประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ
ครับ
มาจำหน่ายผ่านทางเครือข่ายสหกรณ์การเกษตรของเมืองสุราษฎร์ธานีที่เนื้อตกต่ำกาส่งมาที่ใต้นะคนใต้กระชอบนะลำไยนะ
ครับ ครับผม ครับ
ให้กระจายไปสู่ผู้บริโภคปรากฏว่ามีกระแสตอบรับที่ดีค่ะก็เลยมีการสั่งซื้อลำไยรอบไม่มาแล้วนะคะรอบนี้สั่งมา3
ครับ
ตัน
ครับ
เขาก็ใส่ในตะกร้าพลาสติกค่ะกลาบ้านเรานี่แหละนะกลาละ3
ครับ อ่า
โลรวมแล้วก็ 1,000 กลา
เนี่ยเมื่อในรูปช้า เนี่ยช้าเล็กๆช้า 3 โล
นั่นนะกลาผันนั้นนะคะเป็น ฉาสีข้าวนั่นแหละค่ะ
ครับ
ทีนี้ค่ายพันปลื้อค่ายตะกร้าละ140บาทค่ะแต่ทีนี้มันก็เป็นหลักของการซื้อนะถ้าซื้อมากราคาก็ลดลง
ครับ ครับ ซื้อราคาส่งก็ได้ครับเขามีค่ายราคาส่งกัน
ใช่ค่ะ เอาไปขายต่อก็ได้เอาไปแจกญาติพี่น้องก็ได้นะคะโดยคาดว่าตัวลำไยเนี่ยจะมาถึงศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์การเกษตรเมืองสุราษฎร์ธานีซึ่งก็อยู่ที่ตำบลบางใหม่ไม้อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ยต่อ
ครับ ครับ ครับ
หัวเช้าวันนี้ใช่ไหมคะ
ว่าเช้าวันนี้ตอนนี้พี่บอกเกลี้ยงไปเล่แล้วนะครับนะ
อืม
ป่านนี้ไม่รู้นางกินลำไยอยู่แล้วไหมนะ
<laughs> นางปอกเปลือกผานนี่แล้วมั้งนะ
ครับผม
ค่ะก็เลยอยากเชิญชวนนะ
คนที่สนใจก็ไปซื้อได้นะครับนะที่ศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์การเกษตรเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับหรือว่าไปติดต่อที่สหกรณ์การเกษตรในแต่ละอำเภอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์กระจายสินค้าในอยู่แค่บางใบไม้แค่หมู่หนึ่งนะครับนะก็ไปซื้อกันได้แค่นั้นนะครับสั่งจองกันได้ด้วยนะครับถ้าค่ายดีเดี๋ยวเขาซื้อมาเลยเพราะว่าตอนนี้ลำไยในภาคเหนือล้นตลาดมากแต่ต้องบอกว่าคุณภาพยอดเยี่ยมเพราะเป็นเกรดต้องออก
อืม อื ม บอกแล้วว่าคุณภาพใช
นะค่รับ
ลูกใหญ่โตค่ะ
ครับผมรอบที่แล้วนี่เขาก็ให้มาชิมีดหนึ่ง
ส่วนบื้อมั่ง
ไม่ต้องแรงทึ่ง
ตั้งใจน้องซี่โบไม่ได้กินนะ
<laughs> ไม่แหวเข้าไปนะไม่แหวเข้าไป
เรื่องกินนี่ต้องนึกถึงน้องมั่ง <laughs> ค่ะ